คือวันนี้นะครับคือแบบว่าพี่เนี่ยได้ทำการมาแจกชุด53ของช่างเฮงสุพรรณแล้วทีเนี้ยมันเกิดปัญหาตรงที่ว่าพอเราไลฟ์สดคอมเมนต์มัน 47,000 คอมเมนต์เลยผมก็เลยหาคนที่ตอบถูกจำนวน10คนแรกจำนวน10คนนั้นไม่ได้ทำตามกติกาพี่ก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่จะแจกใหม่แต่พี่ไม่ได้แจกแค่ชุดเฮงสุพรรณเดี๋ยววันนี้พี่จะพาแจกของบังเซะด้วยแล้วก็มีท่อน้าหนูลำลูกกาด้วย1ใบ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์ครับทุกคนคือวันนี้นะครับคือแบบว่าพี่เนี่ยได้ทำการมาแจกชุด53ของช่างเฮงสุพรรณแล้วทีเนี้ยมันเกิดปัญหาตรงที่ว่าพอเราไลฟ์สดคอมเมนต์มัน 47,000 คอมเมนต์เลยแล้วผมก็เลยหาคนที่ตอบถูกจำนวน10คนแรกซึ่งผมได้มาแล้วจำนวน10คนนั้นไม่ได้ทำตามกติกาที่ผมกำหนดว่าต้องแคปติดดาวเพื่อไปเม้นในใต้โพสต์นั้นก่อนที่จะมาเล่นกิจกรรมนะครับจะมาโพสต์ทีหลังถือว่าไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในกติกาพี่ก็เลยเปลี่ยนใจว่าพี่ไม่แจกแล้วเพราะ10คนมันก็ ไม่ผ่านสักคนพี่ก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่จะแจกใหม่แต่พี่ไม่ได้แจกแค่ชุดเฮงสุพรรณเดี๋ยววันนี้พี่จะพาแจกของบังเซะด้วย ก็แจกคู่เลยแจกของ53เฮงสุพรรณ53ช่างเซมองเทพนะครับแล้วก็มีท่อน้าหนูลำลูกกาด้วย1ใบนะครับผมท่อน้าหนูลำลูกกาด้วย1ใบนะครับแต่ท่อน้าเฮงไม่ได้แจกนะครับเพราะว่าท่อน้าเฮงเดี๋ยวเก็บไว้ใส่อีกคันหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปเดี๋ยวพี่พาออกไปดูรถข้างนอกเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาก็ตอนนี้นะครับผมคือ
Okay.
ดีมของเรานะฮะได้ทำการจะรื้อแล้วนะครับที่พี่จะแจกนะครับพี่เฟรมท่อน้าหนูอยู่ที่ไหนครับท่อน้าหนู
นี่ไง
เดี๋ยวพี่จัดชุดแจกให้
Okay.
อันนี้คือท่อน้าหนูท่อน้าหนูลำลูกกา
ฮะ
เป็นท่อของดีม53ท่อย่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาชุด53ให้ดูอีกหนึ่งชุด ชุด53ชุดนี้นะครับพร้อมแคมนะครับ เป็นของช่างเฮงสุพรรณซึ่งเราไม่ได้ให้แค่ลูกนะครับเราจะให้ทั้งเสื้อเลยนะครับ เสื้อฝาวาล์วแคมสปริงวาล์วครบเซ็ตนะครับพร้อมท่อหน้าหนูท่อหน้าเฮงไม่ได้ให้เพราะเดี๋ยวใส่รถไอเฟรมนะครับไม่เป็นไรแล้วก็อันนี้เป็นชุดของช่างเซะมองเทพเดี๋ยวพี่จะรื้อสดๆแล้วก็แจกเลยแล้วมาดูกันว่าของช่างเซะที่เราประกอบไปมีปัญหาไหมนะครับ
Okay.
เราใส่ไปแล้วมีปัญหาหรือเปล่าหรือว่ามัน หลวมไหมลูกติดหรือเปล่านะครับเอาง่ายๆเลยคือของพวกนี้ถ้าเราประกอบดีนะครับถ้าเราประกอบดีประกอบสะอาดแล้วเราใช้น้ำมันเครื่องที่ดีนะครับรถมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมแต่ถ้าเราใช้ของไม่ดีนะครับน้ำมันเครื่องไม่ดีประกอบไม่ดีนะครับรถก็จะมีปัญหาในอนาคตได้นะครับก็ง่ายๆหลักการทำรถไม่ได้มีอะไรมากอย่างที่พี่เคยสอนไปทุกคลิปนะครับผมเดี๋ยวพี่จะรื้อเลยแล้วกันว่าหัวมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมก็ไปคอมเมนต์กันใน Facebook ของพี่หรือไปติดตาม Facebook พี่เลย Facebook ที่โชคบุตรจันทร์นะครับแล้วพี่จะโพสต์นะครับจะโพสต์ในวันที่วันนี้ที่เท่าไหร่จ๊อบไอเฟรม
วันนี้วันที่15
พี่จะโพสต์ในวันที่17นะครับจะโพสต์ในวันที่17เวลา เที่ยงตรงที่จะโพสต์รูปชุดนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนไปคอมเมนต์ทุกคนจะมีสิทธิ์คอมเมนต์ได้แค่คอมเมนต์เดียวนะครับผมให้ไปกดบวก1ไว้แค่นั้นเองแล้วเราจะใช้โปรแกรมสุ่ม
อ๋อคือ อ๋อแต่โปรแกรมสุ่มผมบอกไว้อีกอย่างหนึ่งคือโปรแกรมสุ่มเนี่ยไม่ว่าคุณจะเม้นกี่ครั้งเนี่ยเวลาโปรแกรมมันคำนวณออกมามันจะเป็นแค่ครั้งเดียว
Okay.
มันจะเอาแค่ครั้งเดียว
จะเม้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่คือแบบว่าบางคนอยากได้เยอะอะไรเม้นเยอะมันไม่เกี่ยวเม้นครั้งเดียวพอมันจะได้เสถียรกว่านั้น
ใช่ ใช่ ก็ง่ายๆเหมือนมึงเม้น10 อันอะ
เออ
โอกาสมึงก็ได้แค่อันเดียวอยู่ดีเพราะ
ใช่มันออกอันเดียว
มันรันผ่านชื่อ
ใช่
นั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็ใครไปเอาเฟซอวตารมาเม้นไม่ได้นะครับเฟซอวตารมาเม้นไม่แจกนะครับต้องเฟซจริงเท่านั้นไม่เลยไปสร้างมา10
เราเฟซจริงเท่านั้น
20เฟซมาแจก
โอ้ไม่ได้หรอกงั้น
ดูยังแดงอยู่เลยเห็นไหม นี่ยังแดงอยู่เลย แดงแดงไม่ได้มีปัญหาอะไรมาดิเดี๋ยวจะรื้อชุดหัวเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วรถคันนี้ พร้อม เราจะแจกชุดหัวเลย2 ชุดใช่ครับ
แจกเลยสองชุดโอ้สองชุดเลยเหรอ
2ชุดเลย
โอ้ยเฮียแม่งชุด
แล้วก็ท่อแต่ถามว่าท่อเนี่ยแจกแค่ชุดเดียว
ทำไมแดกชุดเดียว
ก็เก็บไปใช้ชุดหนึ่ง นะครับผม น้าเฮงเขาสปอนเซอร์
คือท่อเขาดีอะว่าง่ายๆเลย
มันก็ดีทุกแบรนด์แหละ
เออ
มันก็ใช้ได้หมดแหละแต่คือกูชอบแตนเหลีย
อ๋อมันสวยกว่า
มันสวยดีนั่นแหละก็เลยเก็บไว้ใช้นะครับแล้วก็คันนี้เห็นไหมครับข้างหลังเราติดติ๊กเกอร์ท่อน้าเฮงนี่ข้างหลังนี่ มึงหันไปไหน
นี่
เสิร์ฟแม่งเลย
อ๋อนี่
มั่วจริง
เออ
นั่นแหละประมาณนั้น
ทาน
เห็นชี้ไปด้วย
งงเลยกู น่ารักจริงๆไอเฟรมถอดแคมดิ ยิงออก ไม่ต้องจับหรอกกูจับเองแต่มือมึงเปื้อนน้องชายไม่อยากให้น้องชายลำบาก
โอ้ยไม่เป็นไร ลำบากได้หมดละผมอ่ะ
เบอร์8ตัวเล็กอยู่ไหน
อยู่กับฝั่งพี่
เบอร์8ตัวเล็กไม่มีลูกบล็อกแมวมาดิ
อ๋อลูก
นี่เลื้อยเห็นสดๆเลยจะได้ดูกันเลยพี่เกดมานั่งนี่ดีกว่ามานั่งนี่แล้วหันมาทางนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆวันนี้น้องๆก็ยังงงว่าพี่จ๊อบไปไหนนะครับพี่ไล่จ๊อบออกไปแล้วครับ
Okay.
พี่ให้มันออกไปพักงานแล้วครับเพราะว่ามันติดมึนเกินครับช่วงนี้มันติดผู้หญิงไอ้เฟรมมึงว่าปะ
โอ้โหติดดีผมเห็นละหน้าคุณโฟนอ่ะคุณจ๊อบเจียวจ้าวกับคุณโฟนตาโต
สวยปะ สวยปะ
ก็น่ารักอยู่
ใช่เหรอพอได้เหรอ
เออใช่ ดีแล้วให้มันมีความรักบ้างช่วงนี้มันแบบเพ้อบ่อยจ๊อบอ่ะ
เป็นโรคซึมเศร้า
ใช่โดนแฟนตั้งแต่โดนแฟนทิ้งไปมันก็ซึมเศร้าตลอดมา
โดนแฟนทิ้งแฟนคนไหน
ไม่รู้ว่าต้องเอาพี่อยู่กับมันมา
มันเอาทุกคนน่ะ
เอามาทุกคนเลยเหรอ
ใช่แยกไม่ออกแล้วคนไหนของมันคนไหนของใครบ้างอ่ะมันมั่วไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่เลือกอ่ะน้องๆคือบางทีพี่ก็งงว่าไอ้จ๊อบทำไมมันถึงเป็นคนแบบนี้พี่ไม่เคยสอนให้มันเป็นคนแบบนี้เลยนะ
เออ เย็ดเย่
พี่ลื้อหัวออกเลยนะครับมาดูครับน้องๆเดี๋ยวพี่เฟรมครับ ทางนี้เลยนี่ครับ แล้วมันไม่ออกเดี๋ยวครับพี่เฟรมครับ
เอาดิเอาดิไปเอาดึงเลย
โซ่ติดอะไรบ้าง
ไม่ติดดึงเลย
แป๊บนึงมันไม่ออกว่ะ
ผมเอาออกมาละ
ทำไมไม่ออกวะ
ติดบูทอ่ะติดบูทนี่ไง
ไม่ติดอะไรแล้วทำไมไม่ออก ออกละโอ
เยสโอ้โหโคตรยาวเลยเฮีย
เค แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาผมงัดให้เดี๋ยว
งานขึ้นยังโอเคนี่
เอา
ฝาเห็นไหมครับสีส่วนผสมสวยหรือเปล่าพี่เกดบอกเข้าไปสวยนะเพราะมันไม่ใช่สีดำนะครับมันจะเป็นสีฟิล์มชานะครับก็คือถ้าสีฟิล์มชาถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าผ่านเขาเรียกว่าส่วนผสมการเผาไหม้ของเบ้าฝากำลังอัดสมบูรณ์นะครับประมาณนี้แล้วก็ลูกสูบนะครับต่อไปจะเป็นลูกสูบ
Okay.
มาเลื้อกันเลย เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ โอเคเสื้อพร้อมลูกก็ให้นะครับอันนี้คือลูกครับอุ้ยลูกมีรอยว่ะ
เบรก
น้องๆครับ ลูกมีรอยครับ
ข้างล่างมีไหม
ลูกน่าจะไม่ได้แจกแล้ว
เออมีรอยใช่ไหม
คิดว่า
แล้วข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างเดี๋ยวรื้อดู เห็นไหมครับนี่กูบอกแล้วว่าลูกของบังเซมันแน่นของบังเซเขาทำแน่นมาก
ชัดเลย มีเหมือนกัน
ประมาณนั้นเอาครีมมาดิปอกเป็นรอยหรือเปล่าเดี๋ยวดูปอกด้วยว่าเป็นรอยหรือเปล่าโอ้ โอ้เป็นอยู่อ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่ใช้ได้อยู่ปอก สงสัยชุดบังเซจะไม่ได้แจกแล้วทุกคนต้องเอาไปขัดก่อนเอาอย่างนี้ครีมอยู่ไหนครีมปลายแหลม
อะไร นี่ไงนี่ไง
เอาอย่างนี้ถ้าชุดบังเซแจกไม่ได้ผมว่าผมไม่อยากขัดอ่ะผมว่าเปลี่ยนลูกดีกว่าแจกไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำลูกของผมแจกดีกว่าชุดหนึ่งเลยเอา
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าล
เอาไหมู
กแท้แบบดีๆด้วยนะนี่อยู่นี่อยู่นี่เอามาแล้วนี่ไง
ใครควงแบน ดันมาเลย ทำลูก LSK แจกหนึ่งลูกดันมา
โห สุดโคตร
ดันมาเลยโอเคปล่อย โอเคครับลูกฝั่งบนติด โหเป็นรอยเลยว่ะเขาฟาดนี่มาว่ะเขาฟาดมาแล้วเขาไม่ได้เก็บคมว่ะเนี่ยเขาฟาดแล้วเขาไม่ได้เก็บคมอ่ะ
อืม
มันปาด ข้างล่างก็เหมือนกันฟาดมาแล้วไม่ได้เก็บคมลูกมันเลยเป็นรอยอ่ะแต่ส่วนผสมก็ถือว่าใช้ได้หัวไม่ได้หม่งไม่ได้อะไรเพราะว่าชุดบางเซจริงๆวิ่งได้นะแต่ว่าถ้าน้องๆจะซื้อต้องสั่งแบบไม่คาดลายให้มันเป็นลูกแบบไม่คาดลายเหมือนของเฮงสุพรรณเอาแบบไม่คาดลายเพราะถ้าคาดลายเนี่ยดูตรงนี้ครับ เราไม่ได้เก็บคมข้างครับ เห็นไหม บางทีน้องๆไปเก็บคมข้างเองที่บ้านไม่ได้เพราะน้องๆไม่มีเครื่องกลึงมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้แต่ว่าถามว่าเบรกไหมไม่เบรกนะแต่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็คือใช้งานให้เห็นครับประมาณนั้นแต่ว่ารถคันนี้ก็อย่างที่บอกประกอบไปไม่ได้ run-in เลยหรือชุดของเขาอาจจะต้อง
ขัดอย่างเดียว
run-in ก็ได้แต่เราไม่ได้ run-in เพราะเราไปถึงว่าเราซัดเลยโล2โลโล2โลวนยูเทิร์นจบที่ 144G คิวตาก็ถือว่าใช้ได้หรือเราจะบิวชุดนี้แจก
ก็ต้องถามคนดูเลยว่าคนดูอยากได้ไหมเอาจริงๆอ่ะถ้าอยากได้เราก็ขัดสักนิดสักหน่อยอะไรอย่างนี้ Okay.
ก็ถามว่าขัดมันจะ 100% ไหมมันก็ไม่ 100% นะก็ไม่อยากแจกกับของมัน
จะไม่อยากแจก
เสียแล้วเอางี้ดีกว่าทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะทำเป็นลูกสูบนี้ให้ทุกคน
ไหนลูกสูบไหนพี่
เสื้อตัวนี้ของบางเซฝาบางเซแต่เป็นลูกสูบของผมเองนะครับเป็นลูกสูบของผมเองซึ่งเป็นลูกหายมึงเอาไปเก็บอ่ะ53อ่ะเนี่ยอยู่เนี่ย
ไหนเออนั่นน่ะ
ซึ่งเป็นลูกนี่ครับ 53 LSK เห็นไหม
ลูกนี้ราคาแพงด้วย
ลูกนี้เดิมๆก็ราคา800กว่าบาทแล้วเฉพาะลูกนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นเครื่องกลึงทำให้เลยก็ถ้าน้องๆอยากเห็นวิธีการพี่กลึงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เดี๋ยวพี่จะกลึงให้ดูพี่จะทำให้ดูนะครับประมาณนี้ นี่เลย เห็นหรือเปล่าประมาณนี้ครับทุกคนไปกดติดดาว
Okay.
Facebook ที่โชคบุตรจันทร์ไว้ แล้วเดี๋ยวผมจัดให้แล้วก็อย่าลืมแอดไปเล่นเกมด้วยที่ @jk911 แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับวันที่17นะครับไปเที่ยงไปให้ทันนะครับ2ชุดนะครับแจกนะครับชุดเฮงสุพรรณแล้วก็ชุดบังเซะมองเทพบวกสจนัมเบอร์วันนะครับแล้วก็ท่อนะหนูลำลูกกาฝากติดตามก็ด้วยนะไอ้หนุ่ม แล้วก็อย่าลืมนะครับไอ้รูปหล่อไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ